ผมไม่ได้มองว่าก๊อปไว้ผมว่าทุกคน มีความคิดมีไอเดียเหมือนกันหมด แล้วพอจากนั้น training โอเคใครที่ยังไม่ได้มั่งสกอต
ไม่พวกมึงเงียบ อย่าพิมพ์เหี้ยอะไรดูเฉยๆมือไม่ต้องแตะคีย์บอร์ดดูแค่ตาไอสัตว์เราไม่เกี่ยว
ขึ้นหมดไหนจะเดือนนี้
เรานั่งดู
สตาร์บ็อกซิ่งมาอีกอันนั้นก็จะเป็น
มือไม่ต้องแตะคีย์บอร์ด
คิวคนต่อไปที่ทำมาที่ทำให้สตาร์ทาวเกิดมา
เดี๋ยวกูตบมือแตกไอสัตว์
ถ้าผมไม่พูดอ่ะมันโดนกระทบหมดเลยไง
กูเคยเห็นในกลุ่มแต่ทีเนี้ยกูลบออกไปแล้ว
อะไรวะ
ไอเรื่อง training อ่ะเพื่อนมึงเห็นปะ
อ๋อเรื่องนั้นเห็นอยู่เห็นมาเยอะละ
โอ้โห
เดี๋ยวถามก่อนมึงไปดิวเกมเป็นไงบ้างได้ไหม
ยังไม่รู้พูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ยังพูดไม่ได้
โอเค
จริงเหรอ
เป็นไงอ่ะมึงอธิบายดิกูก็ไม่รู้อ่ะกูอธิบายไม่ถูกอ่ะไม่เป็นเด็กมันถามเด็กมันบอกว่า
พี่ปิดไมค์เลยเวสเดี๋ยวน้องเปิด stream
มีมันไปดูเขาใคร stream ไม่รู้แล้วทีเนี้ยมันก็โดนด่าว่าก๊อปอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้จากคนโดมานะ
ว่าเราอย่าไปพูดเลยเรื่องก๊อปหรือไม่ก๊อปอะเราเดี๋ยววันนี้กูจะมายกตัวอย่าง เรื่องของตัวเองแล้วกัน เนาะ มายกตัวอย่างเรื่องของกู
อะไรวะนะ
ว่ากูเนี่ยทำอะไรมามั่งแล้วผ่านอะไรมามั่ง เอาจริงๆอะ GTA กูมึงก็รู้อยู่แล้วว่ากูไม่อยากทำเลยถูกไหม ตั้งแต่เราไปเล่นที่ที่หนึ่งแล้วออกมา ถ้ามึงไม่ขอกูกูก็ไม่ทำ เพราะอะไรเหรอกูอยู่ข้างนอกมากูอยู่วงการข้างนอกมากูรู้กูมองเห็นมาตลอดว่ามองเข้ามาเนี่ย
ยังจะบีบสิวอีกวะ
เดี๋ยวทะเลาะกันเรื่องนั่นเรื่องนี่มั่งเรื่องผลประโยชน์มั่งเรื่องนู่นเรื่องนั่นแบบเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าไม่ใช่มึงกูก็ไม่ทำ ว่า เอาจริงอะเรื่องของกูนะกูจะพูดเรื่องของกูแล้วกัน
เออ
สมัยก่อนว่ากูทำเซิร์ฟเวอร์ซีอะไรเพื่อน
พันแซด
แล้วทุกนี้ทุกวันเนี้ยมันก็ยังมีอยู่นะเซิร์ฟแนวพันแซด หรือจะเป็นวอซีแฟนตาซีทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่ แนวเดียวกันเป๊ะเลย หรือจะเป็นเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูที่เปิดมา1 เดือนและ
สิวแตกเลยมันเลยอยากบีบว่ะ
เดือนต่อมา มีพิกกี้เลี้ยงหมูกับเพื่อนมา
อยากบีบสิวมากเลยอะไอ้ก้อนเนี้ย
เสียหายเป็น 10-20 ล้าน
อันนั้นเปิดก๊อปมากันมาเหรอ
อยากบีบมากเลยอะ ไอ้เหี้ยก้อนเนี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยขันมือว่ะไอ้สัตว์
กูไม่อยากพูดว่าเขาก๊อปหรือไม่ก๊อปว่ะ แต่จะ GTA Training ระบบใหม่
เบสปิดไมค์ดิ
ระบบที่ไม่ใช่ห่ออุ้มแล้วเด้งอ่ะ ที่ 20-20 ตีแล้วจบอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็มีคนเอาไป แต่กูไม่เคยมองเลยนะว่าเขาก๊อปอ่ะ
Sound muted.
กูว่าทุกคนอ่ะมีความคิดของตัวเองมีไอเดียของตัวเองหมดเว้ย ถูกปะ
เออ
ทุกคนมีความคิดทุกคนมีไอเดียของตัวเองหมดเรา กูถ้ากูไปมองว่าเขาก๊อปเท่ากับกูเนี่ยไปดูถูกความคิดเขาเลย
อืม กูเห็นเด็กเม้นโอ้โห ในกลุ่มเป็นไอ้ประมาณ70กว่าข้อความอ่ะกูก็เลยแบบ ลบออก
เอาจริงอะสมมตินะอันนี้แค่สมมตินะสมมติถ้ามัน
อะไรวะอะไรวะงงวะ
อือฮึ
มีคนมาพิมพ์ ว่า อันนี้แค่สมมุตินะแค่ผมไม่ได้พูดนะแค่สมมุติเฉยๆว่า AED จุดๆเหมือน AED Star Town จังเลย ถ้าตาอ่านไปอะ เละไหม ก็เละ
อืม
ผมไม่ได้มองว่าก๊อปไว้ผมว่าทุกคน มีความคิดมีไอเดียเหมือนกันหมด
พูดดีนะไม่พลาด
ถ้าผมจริงๆผมไม่อยากออกมาพูดเลยเพราะว่าพูดไปเนี่ยมันจะผิดใจแก้วมันจะเริ่มแตกทีละนิดทีละนิดแล้ว แต่ถ้าผมไม่พูดเนี่ยมัน
ตอนแรกกูก็ไม่รู้กูเห็น
ขอบคุณ subscribe
เละ
วิ่งอยู่
นะครับ
ไงมันเละจริงๆมันเละจริงๆ
ก็อย่างวันเนี้ยเพื่อนมีคนมันโดเนทถามอ่ะ
ผมพูดผมแค่ออกมาปกป้องตัวเองไม่ได้พูดดิสหรืออะไรเลยเว้ย
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
เพราะว่าอย่างที่เห็นนะเมื่อวานนี้มีคนไปเล่น ระบบใหม่กูก็โดนด่า
โอ้ย
อืม
ถ้าผมไม่ออกมาพูดอะยังไงสังคมอะตัดว่าพวกผมผิด 100% อยู่แล้วโอเคแต่ตัดสินใจว่าถ้าออกมาพูดแล้วเนี่ย มันมีผลที่ตามมาแน่นอน แต่ไม่เป็นไรผมมองว่า ยังมีคนดู มีเพื่อนมีพี่มีน้อง ที่อยู่ข้างผมกับตะเสมอ
อืม กูก็งงว่าไอ้เรื่องอะไรวะตอนแรกกูก็ไม่อะไรกูไปดูมาเออวะ
ใจจริงกูก็ไม่อยากปล่อยมาขนาดนี้หรอกแต่กูไม่ว่าง
อืม อืมเข้าใจ อันนี้คนดู
อย่างนี้สมมุตินะ กูเคยทำวอซีมาก่อนใครเลยสมมุตินะ แล้ว
อืม
ถ้ากูบอกว่า คนที่ทำวอซีมาไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเถื่อนคนที่เคยทำหรืออะไรก๊อปกูหมดดิมันไม่ได้ปะ
อืม
มีเว็บพ่อมึงอะกูไม่รู้กูแค่มาฟังกูก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็มีคนบอกให้กูมาดูเนี่ยไอ้เหี้ย มึงเหมือนรู้อะ มึงคือใครวะไอ้เหี้ยคน donate มาให้กูเนี่ย
ไม่แปลกที่
donate bit มามึงคือใครอะมึงรู้ได้ไงอะ
คือมันโดนมาสามรอบเลยนะไอเนี้ยแสดงว่ามันไปดูมาหลายๆช่องแน่นอนเลย
ไม่อยากออกมาพูดหรอกมึงก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าพูดไปเนี่ย
อืม
มันมีผลที่ตามมาถูกไหม
ถูก
ไม่พรุ่งนี้ก็วันอื่น
อืม
แต่ว่ามัน
เด็กมันก็ถามมันว่าสัก
ไม่ได้อะเพราะว่ามันมีผลกระทบมันโดนกระทบหมดอะไม่ว่าจะเป็นสตาร์หรือดาวหรือตัว training อะ
อืม
ถ้าผมอะมีผลประโยชน์คนเดียวอะผมไม่อยากออกมาพูดหรอกแต่นี่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยว่าสตาร์ทาวเนี่ยมันมีกี่หุ้น มีผมมีตะมีพี่ซีมีโด
อืม
ก็คือ4หุ้นถูกไหมแต่จริงๆอะสตาร์ทาวกว่าจะมาจนถึงทุกวันเนี้ย
อ่า ใช่
น้องๆทุกคนอะช่วยกันทำมาหมด
อืม
ผมเลยตอบแทนน้อง ให้เปอร์เซ็นต์ที่ดาวไปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังหมดเลยดาวเนี่ยมีใครที่ถือเปอร์เซ็นต์มั่งรู้ไหม
อันนี้ไม่โกหกนะอันนี้จริงๆเลย
มีผม เอาสตาร์เนี่ยคนถือคนละ 25% 4 คน แต่ดาวเนี่ยมีผมมีตะมีสายฟ้า มีพี่มืด บางมีบิ๊กที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันทำสตาร์ทาวมาหมดผมก็ตอบแทนเข้าไป แล้วพอจากนั้น training โอเคใครที่ยังไม่ได้มั่งสกอต
ไม่พวกมึงเงียบ อย่าพิมพ์เหี้ยอะไรดูเฉยๆมือไม่ต้องแตะคีย์บอร์ดดูแค่ตาไอสัตว์เราไม่เกี่ยว
ผมก็ตอบแทนคืนหมดไหนจะเดือนนี้ที่จะมี
เรานั่งดู
สตาร์บ็อกซิ่งมาอีกอันนั้นก็จะเป็น
มือไม่ต้องแตะคีย์บอร์ด
คิวคนต่อไปที่ทำมาที่ทำให้สตาร์ทาวเกิดมา
เดี๋ยวกูตบมือแตกไอสัตว์
อืม
ถ้าผมไม่พูดอ่ะมันโดนกระทบหมดเลยไง
อืม
ตอนแรกอ่ะตะคุยกับผมว่าตะอยากจะพูดแบบแรงๆพูดด่าพูดนั่นพูดนี่แต่ผมว่าเรา มันไม่ใช่ยุคนั้นแล้วอ่ะ
มึงนั่งตัดเลยป่ะเนี่ย มึงนั่งทำอะไรอ่ะ มืออยู่ไม่สุขอ่ะ
เกมพวกแนวนี้มันต้องมีสิ่งของที่คล้ายกันอยู่แล้วแล้วเมือง
มืออยู่ไม่สุข
นั่นแหละเนี่ยแหละที่จุดที่กูไม่อยากทำตอนนั้นที่มึงกูบอกมึงว่าไม่อยากทำ GTA เนี่ยมันมีมาจนทุกวันนี้แล้วเนี่ยวันเนี้ย
วัน
มื
อืม
อมันอยู่ไม่สุข
วันที่กูไม่อยากให้มันเกิดขึ้นที่สุด
แกะสิวตัดเล็บ
เพราะเอาจริงๆอ่ะเราชนกับพี่ที่เราเคารพอ่ะ
แค่ขี้มูก
อืม
มันเจ็บใจเว้ย
อืม
อะไรอ่ะ บุหรี่เหรอ ไอ้เหี้ย
นั่นแหละผมไม่รู้หรอกว่าจะพวกผมจะก๊อปหรือไม่ก๊อปแต่ผมมองว่าพวกผมก็ มีความคิดมีไอเดียเหมือนกัน
อันนี้ถามได้ไหมจากที่เด็กไปดูมานี่คือยังไงวะ แต่นี่ถามเด็กนะ อ่ะส่วนตัวผมอะไม่รู้อะไรเลยตอนแรกอะผมก็เข้าไปดูเหมือนกัน เรื่องมันเกิดจากอะไร ต้นเหตุอะ
งงอ่ะ ตอนนี้งง
Hey, wake up.
อืม
ประมาณนั้นแหละเพื่อนแค่อยากมาอธิบายไม่อยากพูดอะไรมากกว่านี้มัน ไม่อยากทำไม่อยากแบบมีปัญหาหรือ ไอเนี้ย
อืม
แต่ที่ออกมาพูดเพราะผมอยากแค่
เฮ้ยเชิด จะเพิ่งวันเชิดขาวยาฟาดดีมันก็ผมเปิดแต่แชทเขียวนะผมเปิดแต่แชทเขียวนะงั้นอะ
ออกมาโปรเทคตัวเองเฉย
เปิดแต่แชทเขียวนึกว่าไอ้เหี้ย
นั่งเล่นฟีฟ่าแล้วพังไปด้วยว่ะเพลิน
ดูแชทขาวพิมพ์แต่ละอย่าง พิมพ์ดีๆน้อง โอ้ยเหี้ยตี 4มันยังอยู่แค่3,000มึงอยู่ด้วยกันอะ พอเถอะคนดูไอ้สัส
ใช่สรุปกูยังงงไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
แชทเขียวมีใครยังอยู่บ้างบอกหนึ่งเลย
ผมอธิบายไปแล้วมันเท่านี้แหละผม
เราไม่เกี่ยว นะเดี๋ยวบอก
ไม่ได้ออกมาโจมตีใครผมแค่มา
แค่มาฟัง
โปรเทค ตัวเองเฉยๆ
อืม
ใครไม่งงกูงงกูก็งง
ไม่อยากออกมาพูดแบบนี้เลยแบบโอ้โหแม่งกว่าจะตัดสินใจที่จะพูดได้แม่งปวดหัวมาก
อืม พี่คิงต้องโปรเทคน้องๆครับเข้าใจ
แม่ผมพอรู้อยู่พอเดาคร่าวๆอยู่ว่าเป็นเรื่องแบบไหน
ถ้าเรื่องนี้ทีผมปิดแชทขาวแล้วนะผมจะเปิดแต่แชทเขียวแล้วนะ
ชัดขาวชัดเขียวคืออะไรวะ มารีสตรีมหลายที่เหรอ
ยิ่งสูงยิ่งห่างเอ้ยยิ่งสูงยิ่งอะไรวะ
อ๋อในนี่
ยิ่งสูงยิ่งหนังพี่ชายคืออะไรครับ
ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งสูงยิ่งหนาว
หนาวเพื่อนหนาวยิ่งสูง
อ๋อ
เพราะว่า
ยิ่งหนาว
เอาจริงผมไม่เดี๋ยวเปิดเซิร์ฟหน้าแล้วผมก็จะไม่ค่อยไอ้นี่แล้วผมไม่อยากอยู่ในวงการนี้แล้วอ่ะอยากไปทำ ผมเหมือนเดิมไม่ต้องไปกระทบใครด้วย
อ่ะแล้วมันจะไม่อยู่กับกูเหรอ
ก็อยู่แต่ว่ากูไม่อยากไอ้นี่แล้วนะกูปวดหัวเว้ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแหละเนี่ยสิ่งที่กูไม่อยากทำวันนั้นที่กูบอกมึงว่ากูไม่ทำเพราะว่าอะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเว้ยวันเนี้ย
เออก็ลองทำดูเพื่อนมันสุดท้ายมันก็แบบเป็นเมืองที่เราเล่นเองอะไรเองน้องๆกันเองแล้วคนแบบบางทีคนดู FC อะไรมันก็อยากมาลองเล่นไงเพื่อนถูกไหมล่ะ มันก็อยากมาลองเล่นดูอ่ะมันก็เล่นกับเราอย่างน้อยอ่ะมันไม่ได้เจอตัวจริงเรามันก็ยังเล่นในเกมกับเรา อืม แค่นั้น มันไม่เคยได้เจอตัวจริงมันแค่มาเล่นในเกมเออได้ยินเสียงเราบางทีมันก็มา กว่าจะมาขนาดนี้ได้แม่
แล้วอย่าลืมใส่โค้ด
งก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ไอ้สตาร์ทาวอ่ะ มันก็เลื้อนมาก่อนอ่ะ
มันก็เหนื่อยอ่ะมันก็มีมันไม่ใช่แค่มาจนถึง
เอาพูดตรงๆ ใช่จะคัดคนแบบ
มันไม่ใช่ผมกับตาที่ทำมามันหลายคนอ่ะไม่ว่าจะเป็น ช่วยกันมาใส่ฟ้าหรือทุกคนอ่ะซึ่งผมอ่ะมีแผนที่จะตอบแทนบุญคุณน้องๆหมดที่ไม่ได้ให้เป็นเงินเดือน
อืม
ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าดาวเนี่ยก็มีหุ้นประมาณ6หุ้น7หุ้น เทนนิ่งเนี่ยก็มีสกอตมีหมึกมีพี่มืด ต่อไปก็จะเป็นของตั้มก็คือสตาร์บ็อกซิ่ง ที่วางแผนไว้นะ ผมไม่ได้จ้างใครเลยนะมีแต่ คือให้น้องมันถือไปด้วยอ่ะผมว่ามันแฟร์กับคนที่ช่วยเราดีอ่ะ
อืม
เอาจริงอ่ะถ้าเงินตรงเนี้ยมันไม่ได้เยอะเลยแต่แค่มันมีความสุขเว้ย ทำกับน้องอ่ะ แต่อันนี้ผมไม่ได้ออกมาโจมตีใครหรืออะไรผมมา protect ส่วนตัวผม ของผมกับตะเท่านั้นนะ
แล้วเรื่องอะไรวะแล้วเรื่องที่เขา
กูบอกให้มึงดูเฉยๆเดี๋ยวกูตีมือแตกไอ้สัตว์
แล้วเรื่องที่เขาว่าเราส่งคนไปฟังล่ะครับ
เดี๋ยวกูตีมือแตก
ผมไม่รู้หรอกอันนี้ผมไม่รู้หรอก
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเขากล้าพูดมาขนาดนี้คืออะไรครับ
กูบอกแล้วไง มือมึงไม่ต้องจับคีย์บอร์ดไอ้สัตว์
ไม่รู้อันนี้กูไม่รู้หรอกกู
พูดฟังอะไรวะ
มึงแค่ฟัง
อันนี้กูไม่รู้
กูโดนยิงเลยเฮีย
เคยไหมเวลาเราคิดอะไรแล้วเราทำแต่คนอื่นมาว่าเราก๊อปจริงไหมล่ะ
หยุดแม่ อ่ะ
ทุกคนมันมีความคิดเป็นของตัวเองเว้ยไม่มีใคร
สัตว์ โดนยิงเลย
คิง พวกกูเข้าใจ มึงสองคนมา8 ปีแล้วจากใจกูนะ กูงงเลยคิงตาตอน โอ้อย่าพิมพ์เลยครับแบบนั้นนะ เราคิดดีเราก็ได้ดีแต่เราไม่ไปเอาเปรียบใครก็พอสู้ๆพี่ชาย สู้ๆนะคิง ไอ้ที่มึงจะเปิดนี่คือเปิดอะไรนะเพื่อน เทรนนิ่งอะไรนะ
เติมต่อไปไงที่จะให้ตั้มกับภูมิไง
อะไรนะ
ถือเปอร์เซ็นต์ด้วยเพราะน้องมันก็ช่วยสตาร์ทาวมา
อืม
คนไหนที่ช่วยสตาร์ให้มันนี่ผมก็ตอบแทนบุญคุณด้วยกันให้ถือเปอร์เซ็นต์เสริมต่อไป
อืม
มันไม่พูดไม่ได้ตอนแรกว่าจะไม่พูดเหมือนกันมันคิดไปคิดมามัน มีคนที่เข้าไปเล่นใน training เมื่อวานเนี่ยแล้ว มันโดนด่า ว่าระบบขี้ก๊อปอะโอ้ปวดหัวเติบเลยคนเขาก็ต้องออกนะแม่ง
อ๋อ <coughs> อ๋อโดนด่า อ่า เว้ยกระตุกแหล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 กอะไรเนี่ย ที่อาก้ามันโคตรไวเลยอะ
เออ มีแค่นี้ใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละมันไม่มีอะไรแล้ว พูดในส่วนของตัวเองเฉยๆว่ามันต้องพูด
อืม
ไอ้เหี้ยเกับโดน
พี่พูดถูกแล้วเว้ยพี่มันต้อง protect ตัวเองอยู่แล้วเพราะว่า กระทบมันวงกว้างพี่ คนดูคนเล่น พี่น้องอะไร มัน ต้อง protect ตัวเองอยู่แล้วพี่เราไม่ได้โจมตีใครอยู่แล้ว
เอ้ยแต่ก็ขอบคุณนะบางคนดูมันก็ไม่เข้าใจไงที่เราออกมาพูด บางคนก็เขาก็เข้าใจไงทั้งสอง
ที่เขา ใช่ใช่เพื่อนแต่คนที่เขาไม่เข้าใจคือเขา เห็นว่าเราไม่พูดเนี่ยเพื่อนเข้าใจปะแบบว่าเขาก็ตัดสินใช่เขาตัดสินแบบว่าเราผิดอะไรเงี้ย
ในมุมแต่
อืมนิดเดียว
เขายังไม่ได้ฟังฝั่งเราไง
ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากไอ้เหี้ยกูก็งงไงตอนแรกเออมันกูเห็นมันพิมพ์ในกลุ่มไม่คิดว่ามันจะดูมาถามไง กูก็เลยเอออยากให้เคลียร์ แต่ถามว่าเขา
มานั่นแหละไม่
อืม
บอกแล้วนะมืออย่าแตะนะ
ได้โจมตีผมแค่ออกมาปกป้องตัวเองเฉยๆ
มืออย่าแตะคีย์บอร์ด อุ้ยเหี้ยเกือบเข้า
เหนื่อยใจเนาะ
อืม
โคตรเหนื่อยใจเลย เพราะเอาจริงๆอะ
เออเป็นพี่ที่แบบเรานี่ได้ไง ไม่คิดว่าอย่างนี้ไง เพื่อน ไอ้นี่มันทำยังไงอ่ะสายมันอยู่ตรงเนี้ย
ว่าไง
กูดึงมันกลับมาไม่ได้อ่ะ
ฉลาม
เนี่ย แม่กูก็ดึบมาแล้วอ่ะมันจะมาอยู่ตรงเนี้ยทำยังไงอ่ะ กูทำยากดึงแม่งออกมาเลยดีกว่า เบื่อมากเพื่อน เพื่อน
ว่าไง
เบื่อมาก ตายแล้วได้เพื่อน ตายซะ
อืม ไอ้สัตว์
แต่กูพอรู้มาอยู่บางเรื่องเฉยๆ สำคัญมันไม่ใช่เรื่องนี้หรอก
User joined your channel.
อืม
โอ้ล้ำอีกแล้วไอ้เหี้ย
User was moved out of your channel.
ใครเนี่ยเปเล่เหรอ โอ้ยเหี้ยรู้อยู่แล้วจะส่ง
แต่ กลัวที่เขาบอกมีหลักฐานว่ามีคนไปแอบฟังนี่แหละ คืออะไรวะเพื่อนใครไปแอบฟังอะไรวะ คือความหมายคืออะไรวะ
ถามคนนั้นอะ ไม่รู้หรอก
มึงที่สั้นจริงนะ มึงอยู่ไม่สุข จับนู่นจับนี่ไปเรื่อยเอ้าไอ้เหี้ยมึงจะให้กูทำอะไรอ่ะ เออเวลาอยู่หน้ากล้องมันก็ต้องอย่างนี้เลยวะหรือว่าให้กูไปเต้นแอโรบิก ที่กระโดดเอาเชือกกันนั่นอ่ะ
มันไม่ได้ตั้งใจเล่นเฉยๆ
เนี่ยแล้วกระโดดอย่างเงี้ยกระโดดยางอ่ะ
ฟังอยู่ ฟังอยู่
วงการนี้อีกแล้วเหรอคิงค่อยๆคิดเพื่อน ใครวะเพื่อนมึงเหรอคองบิงบุง
ของบุง ผมไม่ได้ใส่โค้ดให้บัตเตียนชนายสวายสนายชวายเกอร์ รอก่อน
เอ๊ะ
เกมหน้าเกมหน้า
ถ้าสมมติว่าผม stream แล้วผมไม่เปิดกล้องอะแบบเหมือนแบบ คนอื่นๆอะ มันจะเหมือนอะไรแปลกๆไหมเพื่อน
รับอีกแล้ว
แบบไม่ได้เปิดกล้อง24บางทีกูก็อยากแบบ หาอะไรกินแกล้งเหม่ออย่างเงี้ยเข้าใจไหม แกล้งเหม่อแบบไม่อยู่แต่ว่าแบบปิดกล้องอย่างเงี้ย
ใส่โค้ดก่อนลืมใส่โค้ด
ถ้ามึงไม่เปิดกล้องอะคนดูร้องตายเลย
นี่แล้ว ไอ้เฮียบอลเมื่อไหร่จะมาเนี่ย ถ้าไอ้ตีวันจะเล่นเปล่า
Sound resumed.
ไหน
ทาคอปเรายังไงอะ
ไหนอะใครเล่นกับเราอะสองคน
ไอ้เฮียเซิร์กอะ
เออ
แล้วไอ้ตัวชวนเล่นไปไหนอะ
ตาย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 